พี่ติ๊กนะคะบอกให้ขยับรถคันนี้นะคะ ทะเบียนรถนี้นะคะมา หันหน้าเข้าหาหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม
น้ำนะ อันนี้คือปู่ส่งให้คืนนะ ที่มาหาปู่ปู่ก็ส่งให้ลูกหลานคืน
สี่ส่งให้ ครับ
อ่า
ก่อนจะเดินทางกลับเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะพี่ติ๊กนะคะก็อยู่กับหลวงพ่อสวงนะคะมาก่อนนะคะ
โชคดีมีชัยนะ
ก็ให้
นะ
นะคะขับรถเข้ามานะคะทะเบียนรถก็8147
สาธุนะครับ เออนี่แหละ
เคาะมันงวดที่แล้วนะคะ ของแอดมณีนะคะท่านผู้ชม
47เด้องวดนี้47เด้อ
8147
คืนแล้ว
8147
ร่ำรวย
ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยสาธุ
มัน
ให้รวยกล้วย
สาธุ
ท่านผู้ชมกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยเนี่ย
กล้วยท่านมาได้กล้วยกล้วย
กล้วย
น้ำดีกล้วยกล้วยรวยแล้วรวยกัน
รวยแล้วรวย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 
รวยทีนี้มัน
มาแล้ว
ทะลุเป้าแล้ว
มัน
ทะลุเป้าละ
เป้าแล้วของกล้วยกล้วย
เจ๊ พูดประชัดกับเป็น
ครับ
พอดีที่พี่ไปเสียบ ดอกบัวให้ใช่ไหมแล้วก็
จ้า
ครับ
ตบท้ายให้
ค่ะ
แต่เราไม่ได้กลับหัว
หนูไม่ได้กลับหัวพี่ติ๊กเสียดายมากๆเลย
ใช่ <laughs> 3 ตัวเราไม่ได้กลับหัวก็ไม่เป็นไรวันนี้เราก็ตั้งใจมาหาปู่
ขอเอากระปูเนาะ
ใบไหนใบไหนปลิวออกก็จะเอาใบนั้นแหละ
ใหม่ ใช่อันนี้ก็คือขอปู่แล้วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับปู่ท่านจะเมตตาเราใบไหนปิวเราก็ขอ
ขอปูแล้ว
หมายเลขนั้นเนาะเลข
ครับ
จ้า
นั้นตามธนาบัตรไป
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า แล้วแต่ปู่เมตตา
แล้วแต่ปู่จะเมตตา
<laughs> ใช่แล้วแต่ปู่เมตตา
ดอกบัวน่ะพี่ติ๊ก
ค่ะ
นู่นไปหล่นทางใกล้ๆบ้านหนูนี่แหละ
ค่ะ
เสียบตั้งแต่นี่เลย เสียบเฉย
ใช่เพราะว่า เราให้ด้วยใจกันทุกคนนั่นแหละทีนี้มันก็ขึ้นว่าโชคแต่ละคนนั้นน่ะจะเป็นของใคร
ครับเอา
อุ้ยมาหลายใบแท้
โอ้ย
หลายใบป้าด
เก็รู้เอง
เอาใบไหนที่ใกล้หลวงปู่ที่สุดแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
อ่ะ
ทำมัน
เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออทำมันเยอะ
ขอใบไหนที่ใกล้
อุ้ยอุ้ย
นับเลยทั้งหมดเลยนับเลยดีกว่า
หลวงปู่ที่สุดเลยเอาไปแล้วครับ
แจกแล้วนะฉันแจก
แจก
ไปแล้ว
แจก
แล้วนะ
ท่านแจกแล้ว
แล้วแจกแล้ว
ฉันแจกนะฉันไม่
ท่าน
ท่านแจก
ได้เอานะฉัน
แจกแล้ว
ท่านแจกกันด้วยนี่
แจกลูกหลาน
เอาใบไหนที่อยู่ใกล้หลวงปู่เนาะ
ทีนี้คอยดู ใบไหนจะปลิวมาถึงจุดนี้เราต้องใช้เวลา
พอใช้เวลา
ท่านให้
อืมท่านให้จริง
จริงๆ
รอก่อนเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ใช่ รอท่านเราใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวท่าน
ใจเย็นๆอ๋อ
จ้า
เมตตาเองแหละ
แต่ว่าออกเบิดเลยแม่นว่าอายนะ
ใบหนึ่ง พอแต่พูดปุ๊บปลิวไปเลยนะครับคุณผู้ชมปลิว
แม่นบ่ ออกไปหมดเลยเนาะ
เกี่ยงมิลิน
ท่านจะ
นั่นเห็นบ่บ่เหลือจักใบเลย
จะเหมือนหลวงปู่เลยเนาะ
โอ้
แต่หลวงปู่นี่มาท่านจะ
ปลิวไปโอ้
บ่มีเหลือเลยบ่
ไม่ ท่านจะ
เราป่วยหายอีหลี
แจก
แจกท่าน
สะดวก
แล้วแจกจริงๆ
ก็จะ แจกท่านก็จะให้อย่างเงี้ย
แจกให้ทุกคนนะครับ
มาแล้ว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 ตัวแดงๆนี่แหละสิมา
ใช่ ใช่ท่านคือถวายท่านท่านรับ ด้วยพานขันเก็บได้นะคะก็เป็นโชคของบุคคลนั้นไป
อยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
มันก็แล้วแต่อันนี้ที่อยู่กับท่านมานะที่สัมผัส
เดี๋ยวเรามารอเรา จะได้ลูกนะครับจะปลิวตกลงมาข้างล่างเนาะ
ก็จะรู้แบบนี้ ทีนี้พอ
ถ้าดู
บางคนเขาหยิบธนาบัตรเขาก็มาดูเลข
ไหนปลิวตกลงมาข้างล่าง จะไว้ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา
ก็ 3 ตัวเลย เขาก็ได้ไปมันเป็นดวงของเขา
จ้ะ
วันนั้นเป็นไงพี่ติ๊กที่เอาดอกบัวห้าดอกไปเสียบไว้ทะเบียนรถ คือ
มันยังไงเนาะก็คือ
อยู่ๆก็
เหมือนกับว่า หลวงปู่บอกว่าเอาดอกบัวไปให้แม่ยานางเขาหน่อย เพราะเจ้าของเขาไม่เคยให้
อืม
ดอกไม้กับแม่ยานางเลยเอารถเนี่ยคือขับทำมาหากินกันอย่างเดียวลืมนึกถึงแม่ยานาง
อืม
ก็เลยเอาไปเสียบให้ก็ไม่คิดหรอกว่ามันตรงเลข3ตัว
เอาไปดูทะเบียนคันไหนพี่ติ๊กไปดูหน่อยหนึ่งพาไปดูหน่อย
เออ นู่นไงที่เที่ยวก่อนมันกลับหัวกันใช่ไหม
อันเดี๋ยวเอาพี่ติ๊กพาไปดูเลยค่ะ
จะเอาดอกบัวเสียบให้
ตอนนั้นก็จะกลับแล้วเนาะ
ใช่จะกลับแล้วก็เลยอ่ะ
โนก็นั่งขับแล้วล่ะ
นั่งขับว่าขับรถมาหาปู่น้อย
จ้า
กลับ นะเลขกลับกันนะ
จ้า มาหมดเลย
เห็นไหม มาหมดเลย
แต่ว่ากลับแค่หัวแค่นั้นเอง
กลับหัว กลับหัว ก็ถือว่าปู่ท่าน เสริมให้
เสริมให้เนาะ
ให้แม่ยานางท่านคุ้มครองเรา
จ้ะ
เลย
นั่นแหละ
เคาะด้วยออกด้วยทั้งนั้น
ออกด้วยวันนั้นเคาะให้แล้วก็เอาดอกบัวใส่ให้ดอกบัว
ดอกดอก ดอกบัวกี่ดอกนะพี่ติ๊กนะวันนั้น
ที่จำไม่ได้น่าจะ4ดอกหรือกี่ดอกจำไม่ได้
ห้า
4หรือ5เนี่ยแหละน่าจะเป็น5
ห้าดอก
ดอกบัวเลยให้
จ้ะ
ก็ถือว่า โชคดีของเจ้าของรถไป
จ้ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนก็
ค่ะ
ไม่ต้องเจอเรื่องร้ายๆมีแต่เรื่องดี
จ้ะ
เนี่ย
เดี๋ยวโชคลาภก็จะตามมาทีหลังเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ใช่ใช่เราทำบุญของเราไปก่อนเดี๋ยวท่านก็ให้เองแหละ
ค่ะ อ๋อพี่ติ๊ก
สำคัญคือปลอดภัยอ่ะกับตัวเราอ่ะนั่นแหละ
ค่ะ
ดีที่สุด
จ้ะใช่ค่ะ ค่ะงวดเมื่อกี้นะคะที่แอดมีนะคะเดินทางนะคะมาที่บ้านของคุณยายสร้อยนะคะท่านผู้ชม ก็พี่ติ๊กนะคะ สื่อกับหลวงปู่นะคะ หลวงปู่สื่อบอกกับพี่ติ๊กบอกว่าให้เอาดอกไม้นะคะมา ให้กับ รถของแอดมินีนะคะท่านผู้ชมนะคะพี่ติ๊กก็ได้เอาดอกบัวนะคะ5ดอก มาแล้วก็เสียบน้ำเสียบไว้ข้างหน้านะคะท่านผู้ชมแอด ขออภัยเด้อพูดผิดนะคะ เสียบไว้ข้างหน้าเพราะว่าตอนนั้นแอดนีก็ ขึ้นบนรถแล้วจะขับออกไปแล้วนะคะ แต่พี่ติ๊กบอกว่า เอาน้ำนะคะใส่ อาจจะเป็นน้ำมนต์นะคะท่านผู้ชมเนาะ น้ำมนต์ใส่ขันมาแล้วก็ดอกบัว5ดอกนะคะ แล้วก็มาตบตบตัวนี้ว่าตัวเก่าจะมาตัวเก่าจะมาตัวนี้จะมานะคะท่านผู้ชมนะคะ พี่ติ๊กก็ได้เคาะเคาะเคาะแบบนี้นะคะ
เก็บบัว
แล้วก็
ที่กำลังบานตอนนี้เนาะตะกา
แอดนีก็ได้ยินอยู่นะคะท่านผู้ชมคะแต่เพียงแต่ว่าไปซื้อแต่786นะคะมันออก789นะคะโอ้เสียดายมากๆเลยนะคะ ดวงยังไม่มานะคะท่านผู้ชมเนาะใกล้แล้วเนาะ ค่ะ ขอแต่ว่าให้ขับรถปลอดภัยก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะ โชคลาภนะคะ ถ้ามีบุญนะคะมีดวงมีโชคมีลาภนะคะก็จะได้มาเองนะคะไม่ต้องบังคับนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็892นะคะ892ตัวนี้ก็786มันออก789โอ้ยเสียดายมากๆเลยนะคะ นี่ก็มาหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าตัดเล่นเอานะคะนี่9889โอ้มาหมดเลยนะคะทั้ง ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มาแล้ว98แล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่ามาเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าให้เรากลับหัว เอานะคะเป็นเลข9นะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะตัวเลขมีเยอะนะคะที่รถนะคะ นี่ตรงนี้ก็892นะคะ นี่ก็มาหมดเลยนะคะนี่ งวดเมื่อกี้นะคะงวด98นะคะมาหมดเลย ก็เหลือฝั่งนี้นะคะ76 76นะคะ86ก็ยังเหลืออยู่นะคะท่านผู้ชม87ก็ยังไม่มานะคะอันนี้คือทะเบียนรถนะคะ4ตัวนะคะ ทะเบียนรถ4ตัวก็มาเป็น786ก็789นะคะก็ถือว่ามาเหมือนกันนะคะ รอดูรอชมงวดหน้านะคะงวดต่อไปนะคะ จะมาตัวไหนอีกนะคะ แล้วก็แอดมินีก็นั่งคุยนะคะกับปู่สวายนะคะปู่เบอร์หนึ่งนะคะเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้คือนั่งคุยส่วนตัวนะคะหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ปู่ก็นั่งคุยไม่รู้ว่าปู่ให้ปริศนาหรือเปล่านะคะ ท่านคุยบอกแอดมินีอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ว่าปู่ไม่เคยให้หวยไม่ได้ให้หวยแต่เพียงแต่ปู่พูดนะคะว่า รถคันนี้นะคะอันนี้คือปู่พูดถึงแต่ไม่รู้ว่าปู่ให้ปริศนากับแอดมินีหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บอกว่ารถคันนี้น่ะ หมดงวดหรือยัง นะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนะคะที่ปู่พูดและคุยแล้วก็มือก็ชี้มาที่รถแอดมินีด้วยนะคะ บอกว่ารถคันนี้หมดงวดหรือยังนะคะแล้วก็มีคนเอาทะเบียนรถไปซื้อก็ถูกปู่พูดอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นปริศนาก็ได้นะคะให้เรา ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ก็คือแอดมินีพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ
150นะอันนี้